ท่านรองผบ.ตร.สั่งตรวจสอบเหตุรถขนแรงงานพม่า 32 คนพลิกคว่ำพบว่าอาจจะเกี่ยวโยงกับกระบวนการขนแรงงานข้ามชาติครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านรองผบ.ตร.เปิดเผยถึงกรณีรถขนแรงงานเมียนมาพลิกคว่ำที่นครศรีธรรมราชแล้วมีผู้เสียชีวิต 4 รายบาดเจ็บ 4 รายบนถนนสายเอเชีย 41 ตำบลนาหมอบุญอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช เบื้องต้นก็พบว่ารถคันดังกล่าวได้ขนแรงงานชาวเมียนมามาทั้งหมด 32 คน แล้วก็มีนายวิวัฒน์วัฒวันนั่งมาด้านหน้ารถกับคนไทยอีก 2 คน ซึ่งขณะนี้คนไทย 2 คนที่ว่าหลบหนีไป แต่ว่านิวัฒน์ยังอยู่ สอบถามนิวัฒน์ให้การปฏิเสธนะครับ อ้างว่าแค่นั่งมาเป็นเพื่อนกับ 2 คนที่หนีไปนั่นน่ะไม่รู้เกี่ยวกับการขนแรงงานต่างด้าว ส่วนรถคันที่เกิดเหตุนั้นเช่ามาจากพรรคพวกที่ราชบุรี แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อ เนื่องจากพอไปสอบถามแรงงานที่นั่งมาท้ายรถ ก็ยืนยันว่านิวัฒน์นี่แหละทำหน้าที่ติดต่อประสานงานกับคนงานต่างด้าวทั้งหมด สำหรับชาวเมียนมาต่างให้การตรงกันนะครับว่าพวกตนติดต่อผ่านนายหน้าชาวเมียนมาให้การช่วยพาข้ามแดนช่องทางธรรมชาติในพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ โดยตกลงกันว่าจะมีรถมารับช่วงต่อเพื่อส่งไปทำงานที่มาเลเซีย โดยจะต้องจ่ายให้กับนายหน้าคนละ 15,000 บาท แต่ว่าเมื่อไปถึงปลายทางก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก 15,000 บาท โดยคนต่างด้าวทั้ง 32 คนคุณผู้ชมครับไม่มีหนังสือเดินทาง แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต เนื่องจากจะต้องทำการสอบสวนก่อนนะครับว่าเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์หรือไม่ สำหรับคนต่างด้าวที่ประสบอุบัติเหตุแล้วบาดเจ็บ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจคุ้มครองความปลอดภัยในฐานะพยานเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวอีกว่าคดีนี้ผู้กระทำความผิดจะมีความผิดในข้อหาร่วมกันนำหรือพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร ซึ่งก็จะมีโทษจำคุกสูงถึง 10 ปีสำหรับผู้ที่หลบหนีก็จะทำการสืบสวนออกหมายจับ จึงขอเตือนผู้ที่คิดจะกระทำผิดท่านจะต้องถูกดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะครับ